สี่อันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมซี ท่านผู้ชมนะครับที่เคารพนะครับ วันนี้อยู่กับเราช่องพลายทรัพย์มงคลสีโดโดโดนะครับ วันนี้เราก็นำองค์พระพิฆเนศของ น้องทรัพย์มงคลนะครับ ที่เราได้แกะมานะครับ แล้วก็มาให้คุณแม่แม่ เอฟ ซี บูชา แต่วันนี้ก็มาทำพิธีเบิกเนตรให้นะครับ สี่องค์นะครับ เป็นของคุณแม่พัฒนาหนึ่งองค์นะครับ แล้วก็ของคุณแม่ เตี้ยหนึ่งองค์นะครับ เราเหลืออยู่สององค์นะครับ แต่เราจะเบิกไปพร้อมๆกันไว้เลยนะครับเนาะ อันนี้อยู่ที่บ้านท่านอาจารย์นะครับ ในหมู่บ้านของเราเองนะครับก็เป็น จะมาให้เบิกเนตรให้นะครับ ดูนะครับ ดูรูปร่าง ไปก่อนนะครับ ก็จะมีค่าครู แล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนนะครับนี่ สวยงามเลยนะครับ นี่ครับเป็นงาของน้องทรัพย์มงคลเลยนะครับนี่นี่องค์นี้นะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับ นี่จะเป็นตั้งๆนะครับ องค์ใหญ่สององค์นี้จะเป็น ของคุณแม่เตี้ยนะครับสององค์นี้ของคุณแม่เตี้ยหนึ่งองค์นะครับ ของคุณแม่พัชราหนึ่งองค์ นะครับ เท่ากันเลยนะครับ สวย มีลายงาด้วยนี่ แล้วก็จะเหลืออยู่สององค์เล็กนี้นะครับ สององค์เล็กนี้นะครับ แต่เราก็จะเปิดบูชาไป ไว้เลยนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับนี่ นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นส่วนโคนกับส่วนปลายก็จะอยู่อย่างนี้นะครับเลยตัดครึ่งนะครับ แล้วก็เป็นนะครับ คู่นะครับ เป็นเทพเจ้าประทานพรนะครับ เทพแห่งความสำเร็จ นะครับ ยังไงก็ มีครอบครองไว้นะครับ เพราะว่าพวกความเก็บไว้นานแล้วนะครับ แต่ถึงเวลาจำเป็นก็ต้องเอาออกมานะครับ เดี๋ยวก็ ตอนนี้รออาจารย์อยู่นะครับตามพิธี นะครับ เปิดเนตรให้นะครับ จะได้ เสร็จสมบูรณ์นะครับ พระพิฆเนศทุกองค์ก็ต้องมีพิธีเบิกเนตรนะครับ หลังจากที่เรา ได้ทำพิธีแกะมาแล้วนะครับนี่รูปร่าง สวยงามเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นฐานนะครับ ลายงานะครับสององค์นี้นะครับยังเหลือสององค์นี้ ยังเหลือสององค์นี้นะครับสององค์นี้ก็สวยงามเลยนะครับนี่ ครับ เป็นช่างมือหนึ่งเลยนะครับ ที่เราจ้างนี่เป็นช่างมือหนึ่งเลย จ้างเขาแกะนะครับ แกะได้สวยแล้วก็ละเอียดมากที่สุดนะครับ ดูทางข้างนะครับ ดูครับ ข้างก็จะสวยมากครับ ดูด้านหลังนะครับ ไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะครับ ผมองค์พระพิฆเนศก็จะสวยงามมากเลยนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ มีด้านหลังนะครับ ไม่มีเบี้ยวเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวรอก่อนเป็นนะครับ ตามกันไปเลย นี่นะครับ มองมือหัวมองมานี่
ครูไมเคิลตี
นะครับนี่นะครับอยู่บ้านท่านอาจารย์ ครูไมเคิลตีนะครับซึ่งอยู่ในหมู่บ้าน ช้างของเราก็จะเป็น
หมอประกำช้าง
หมอประกำช้างหมอพราหมณ์ทำเกี่ยวกับ พิธีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ขึ้นบ้านใหม่นะครับเรียกขวัญนะครับแล้วก็ บวงสรวงนะครับทุกอย่างนะครับนี่นะครับ วันนี้เราก็ให้ท่านมาเบิกเนตรให้นะครับ ก็จะมียกครูยกคลายไปแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ก็จะเป็นห้อง พระนะครับห้องสำหรับนี่ครับก็จะเป็นอาจารย์เกี่ยวกับ ทางด้านคชสารด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่นะครับตะขอช้างอันใหญ่เลยนะครับมีหลายอย่าง เลยนะครับสิ่งที่หายากรวมกันอยู่ในนี้หมดนะครับ เดี๋ยว รับชม อาจารย์เขาทำพิธีให้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นพิธีกรรมทางศาสนานะครับเพราะว่าเบิกแล้วก็จะได้องค์พระพิฆเนศจะได้เสร็จสมบูรณ์ นะครับ องค์พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่ง ความสำเร็จนะครับ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุกาสะละอองธุลีข้าพเจ้าขอรัตนาคุณพระบารมีคุณพระธรรมทั้งห้าพระองค์คือ พระกุกะสันโธพระโกนาคมโนพระกัสสโปพระสมันนโคดม พระเสียเรียมุนีพระเสียเรียเมตริโยปัญจพุทธังธรรมังสังฆังอารัตนานังกโรมิ ตึงเนื้อดาวองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ องค์บรมครูหลวงปู่สวงหลวงปู่อาจหลวงครูองค์ดำปู่เทพปู่มหาฤทธิ์ปู่จารพันธ์พ่อปู่ประกำช้าง เจ้าพ่อขาวเจ้าแม่เขียวเจ้าพ่อวังทะลุพ่อศรีนรงค์จางวางเจ้าพ่อหลักเมือง เจ้าพ่อพนมรุ้งเจ้าแม่พนมรุ้งเจ้าพ่อปราสาททองเจ้าชายสายรุ่งองค์ชัยวรมัน องค์บรมครูทั้งหลายที่อยู่ในสากลโลกนี้วันนี้ลูกหลานขออนุญาตเบิกเนตรพระพิฆเนศพระเจ้าแห่งความสำเร็จในวันนี้ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสิ่งไม่ดีทั้งหลายปัดเป่าออกไปให้หมดขอให้บรมครูทั้งหลายจงประสิทธิ์ประสาทและเปิดโอกาสให้ลูกหลานได้ทำพิธีในวันนี้ ให้ประสบความสำเร็จด้วยเถิด พุทโธสัพพัญญุตญาโนธัมโมโลกุตโรวโรสังโฆมาคะพลัตโทจะเอเจตารตนตยัง เอตัสสะอนุภาเวนะสัพพะทุกขาอุปัทวาอันตรายาจะนัสสันตุสัพพะโสติภวันตุโน อิติปิโสภควาข้าพเจ้าก็อัญเชิญองค์เทวดาทั้งหลายโพธิสตสหเสสุจักวาเลสุเทวตาตยสนัมปติคันหาโต
นี่นะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับในการ ทำพิธีนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ
พระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสงฆ์คุณังพระบิดาคุณังพระมารดาคุณังพระครูปัชฌาคุณัง พระกรรมวาจาคุณังพระอนุสวรรค์คุณังพระอาจารยคุณัง พระชินราชพระชินสีพระศรีริสาสากยมณีอันอยู่เหนือเกศกลามข้าพเจ้าก็อัญเชิญองค์ปรเมศอิศวรผู้เป็นเจ้าจงเสด็จลงมาตั้งฟ้าและดินตั้งสมุทรสายสิญอันอุดมข้าก็เชิญพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระแม่ธรณีพระแม่โพธิ์ศพพระแม่คงคาพระเพลิงพระพายองค์เทวดาทั้งหลาย ตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้มีฤทธิ์ที่สิงสถิตเทพเทวดาทุกพระองค์ได้ลงมาจุติ
อืม นะครับ
เป็นสักขีพยานในการเบิกเนตร องค์พระพิฆเนศพระเจ้าแห่งความสำเร็จในวันนี้ ท่านเสด็จลงมาแล้วจะจงเปิดหูทิพย์ตาทิพย์กายทิพย์ให้กับเจ้าของพระพิฆเนศที่เอาไปครอบครองได้มีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเงินไหลนองทองไหลมาการงานก้าวหน้าการค้าก้าวไกลการงานก้าวหน้าการค้ารุ่งโรจน์อนาคตสดใส รายได้ไปครอบครองและขอให้มีแต่ความสุขและความเจริญเหินห่างไปจากความจนพ้นไปจากความทุกข์ขอให้มีความสุขและโชคดีได้อัญเชิญพระพิฆเนศไปบูชา ก็ขอให้มีบารมีและเป็นเศรษฐีในวันข้างหน้าขอให้บุญนำพาวาสนาเสริมส่งดำรงสุขอยู่ในที่ทุกสถานขอให้เป็นที่รักของชาวบ้านเป็นที่ต้องการของสังคมเป็นที่นิยมของบุคคลทั่วไป คิดปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา พุทธรักษาธรรมรักษาสังฆปกป้องคุณของศีลจงอภิบาลคุณของทานจงปัดเป่าคุณพระพุทธเจ้าจงปกปักรักษา อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธบาทเดชพระธาตุพนมพระปฐมเจดีย์สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์พุทธมณีมหารัตนิติมากรหรือพระแก้วมรกตโปรดคุ้มครองและรักษา ทั้งพระสยามเทวาธิราชกระจัดทุกข์ให้อันตรธานพิชิตมารให้สาบสูญโชคดีทวีคูณบุญมีทวีทรัพย์ลาภมีทวีผลประสบสุขทุกสรางห่างกังวลมีสุขล้นเกษมสันนิรันดร์เทิน สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
นี่ เป็นอันเสร็จพิธีเบิกเนตรนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ จัดส่งให้คุณแม่ไปไว้บูชาค้าขายเลยนะครับสี่องค์ เรียบร้อยแล้วนะครับ
ยอดเมตตาครอบจักรวาล
นี่นะครับท่านใดที่บูชาไป
เอ้ทันจิ้มเลยบอก
เอบากลำดงบาครับ นี่ครับ ของน้องทรัพย์มงคลเองนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะจัดส่งให้คุณแม่ในวันนี้เลยนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเรา ด้วยนะครับ สวัสดีครับ